ปู่เข้าฝันบอกว่า ให้ตามตัวนี้ไม่ต้องกลับ
สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้แอดมินก็อยู่ที่วัดมารวยนะคะก็เป็นวัด สร้างใหม่นะคะท่านผู้ชมกำลังถมดินหรือว่ากำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ที่แน่ๆนะคะ ช่วงก่อนแอดมินต้องขออภัยนะคะแอดมินนอนโรงพยาบาลไม่สบายแล้วก็ ตอนนี้ล่าสุดเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะร่างกายไม่ค่อยไหวนะคะก็เลยหายไปประมาณ2 เดือนนะคะตอนนี้แอดมินก็เริ่มดีขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าก็ยังกินยาทุกๆวันนะคะ ก็ เริ่มมาทำแนวทางยังไงก็ฝากให้กำลังใจแอดมินด้วยนะที่แน่ๆนะคะวัดนี้นะคะ เอางวดก่อนนะคะ เห็นเขาบอกว่าหลวงพ่อนะคะฝันว่า ให้ไปดูเลขรถตัวเองตรงๆไม่ต้องกลับและชี้ที่รถเลขออกเต็มๆสำหรับ85นะคะและงวดนี้ฝันแล้วนะคะเดี๋ยวเราไป ชมกันนะคะว่าเลขอะไร นี่ ฝันว่าเลขออกที่รถนะคะตรงๆไม่ต้องกลับนะคะเต็มๆตรงๆนะคะ85นะคะค่ะพี่ทิพันธ์
สวัสดีครับผม ทิพพันธ์ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่เราอยู่ที่วัดมารวยหรือบ้านเจรวยนะครับ
ค่ะ
วัดมารวยเรามาตามเลขหลวงตามารวย
หลวงตามารวย
หลวงตามารวยเนี่ยท่านจะมีรถคันนี้แล้วก็เข้าฝัน หลวงปู่สวงเข้าฝัน ท่านจะจอดไว้ตรงก่อนท่านจะจอดไว้ตรงหน้า กระท่อมหลวงปู่สวง
ค่ะ
พอจอดไว้นี่เลขมันจะออกตลอดเลยนะครับ
คันนี้โอ้งวดก่อนนู้น 36
งวดก่อน เข้า
63
63 ทีนี้
ใช่ค่ะ
ออกมาหลายงวดคันนี้แล้วหลวงปู่เข้าฝันบอกว่า ให้ตามตัวนี้ไม่ต้องกลับ85ตัวนี้
ให้ตามเลขรถ
85ไปดูในคลิปแอดได้เลย
ตรงๆไม่ต้องกลับ
นี่ไฮบูตัวนี้บอกว่าเลขโจกตัวนี้นะครับ
ค่ะ
และถูกทำหมู่บ้าน
วงกลมให้เลยว่า 85
หมดก็มาเลย 85วกถูกทำหมู่บ้านเดินบิณฑบาตหลวงตาก็บอกว่าเลขโจกตรงนี้เพื่อ85ตัวเดียว
ค่ะ
คนถูกทำหมู่บ้านครับ
โอ้
นี่เราก็ตามอีกแล้วก็ ท่านก็ฟันไว้แล้วท่านก็เขียนเลขไว้แล้วเราจะไปดูเลขที่กระท่อมหลวงปู่
ค่ะ
ท่านเขียนเลข ท่านว่าน่าจะได้กล่าวมาด้วยเราไปดูเลข
2 งวดติดเลยนะคะพี่ทิพันธ์
ตรงนี้ 4 งวดติดท่าน
วัดนี้เป็นวัดสร้างใหม่ใช่ไหมคะ
สร้างใหม่วัดมารวยสร้างใหม่
อ๋อเป็นเลขหลวงพ่อมารวยแต่ตอนนี้คือท่านไม่ได้
ออกสื่อ
ไม่ให้ออกสื่อนะคะแต่งวดนี้ฝันแล้วใช่ไหมคะ
แต่ท่านจะเขียนเลข ฟันแล้วท่านจะเขียนตัวเลขให้เลย
ค่ะ
ท่านไม่ให้สัมภาษณ์แต่ท่านจะเขียนตัวเลขให้
โอเคงั้นขอบคุณพี่ทิพันธ์แต่ถูกจริงๆงวดก่อนตรงๆด้วย
จริงๆครับดูได้เลยครับนี่ตัวนี้นะครับท่านบอก
ค่ะ ตรงๆด้วย
ตรงๆเลยไม่ต้องกลับ
ถูกทั้งหมู่บ้าน
ถูกทำหมู่บ้านเดินบิณฑบาตแจกตัวเดียว2ตัวนะครับ
โอ้โหสาธุสาธุค่ะ
85ตัวเดียวด้วย
ตอนนี้ท่านเขียนให้ที่กระท่อม
กระท่อมหลวงปู่สวง
โอเคค่ะ
ท่านเป็นคนดูแลกระท่อมหลวงปู่สวงที่นี่
ค่ะ
ท่านก็นอนหลวงปู่บ่อย
ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ทิพันธ์สวัสดีค่ะ
สาธุครับผม
นี่นะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านนะคะ ไปที่กระท่อมหลวงปู่สวงนะคะ หลวงพ่อมารวยท่านฝันแม่นมากๆนะคะและปกติรถท่านจะจอดอยู่ที่หน้ากระท่อมก็เข้างวดก่อนไปนะคะสำหรับ 63 ต่อด้วยความฝันนะคะ ท่านบอกว่าเลขจะออกที่รถทะเบียนท่านนะคะ ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ ตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ ก็เต็มๆนะคะ ออก 85 สวัสดีค่ะมณีชาแนล
สวัสดีจ้า
ตอนนี้อยู่ที่กระท่อมหลวงปู่สวงนะคะ
ใช่ค่ะ
งวดก่อนก็เข้าเต็มๆเลยใช่ไหมคะ
เข้าเต็มๆ
85
85
ตรงๆงวดนี้พระอาจารย์ฝันแล้วใช่ไหมคะ
ฝันแล้วค่ะ
ค่ะ
บอกว่าให้กลับ
ให้กลับ
ปีงวดก่อนนั่นคือฝันว่าไม่ต้องกลับ
ค่ะ
มันออกตรงๆ58ค่ะฝันต่องวดเนาะท่านก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะว่า ไปแล้วให้กลับมา หรือว่าตัวเก่านะคะ ตัวเก่านี่แหละที่85 58กลับมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะเป็นตัวเก่า
ใช่ค่ะพอดีท่านเขียนไว้ให้แล้ว
อ๋อ งวดก่อนบอกว่า <coughs> ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ก็คือออก 85 เต็มๆเลยใช่ไหมคะแต่งวดนี้บอกให้กลับ
เต็มๆตรงๆเลยค่ะ ค่ะ
ให้กลับหรือว่าตัวเก่าจะกลับมา
หลวงปู่เข้าฝัน ตัวเก่าจะกลับมา ก็ไม่แน่เนาะ
อ๋อ ค่ะ หลวงพ่อชี้ให้เต็มๆเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช
เลขรถ่ทะเบียน
ใช่ค่ะ เต็มๆเลย
85
ท่านจูงมือไปดู
ค่ะ
จูงมือทีมงานแต่ว่าแอดมินไม่ได้ตามไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เต็มๆอ๋อ
เมื่อกี้เจอพี่ที่พันแล้วค่ะพี่ที่พันบอกว่าเต็มๆเลย 85
นั่น น่ะค่ะ
เมื่อกี้แอดมินก็เพิ่งไปมานะคะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีเลขอะไรบ้างอ่ะมานี่ช่วยดูหน่อยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
มีเลขอะไรบ้าง
มีตัวนี้เลยโอ้โฮโดนจัดมาก
โอ้โห 35
เหงื่อแตกเลยสะ
อ๋อ 54ที่ท่านบอกว่ามีเด็กเนาะ
ค่ะ
ที่พูดไม่ชัดยื่นมือให้นะคะ เลข5 เลข4ทำมือ
ทำมือ
เลข 5เลข 4แล้วก็พูดว่าไงนะ
ใช่ๆ 5G
5G
ค่ะ
จากที่เคยพูดไม่ชัด
ใช่
พูดชัดเลย
5ใช่ใช่ค่ะ
พูดว่าไงนะ
5G
5G
<laughs>
นี่นะคะ ท่านก็เลยมั่นใจ 5G แต่ว่า
ค่ะ
58 คือที่บอกว่า
ให้กลับมา
ให้กลับ
ค่ะ ให้กลับมา
อาจจะเลขตัวเก่าและกลับแบบนี้ใช่ไหมท่านก็เลยเขียนตัวเก่านะคะ
ค่ะ ใช่
หลวงพ่อมารวยนะคะหลวงพ่อมารวย
ค่ะ ค่ะหลวงพ่อมารวย
ท่านก็นับถือหลวงปู่สวงที่นี่ก็กระท่อมหลวงปู่สวงนะคะ
ค่ะ
กราบสาธุนะคะ ขอบารมีหลวงปู่สวงให้โชคลูกหลานด้วยเถิดตั้งจิตตั้งใจขอพรเอานะคะ ขอบคุณมณีชาแนลมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้นะคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
5G นะคะ เด็กบอก 5G นี่นะคะ 5G นะคะ สาธุหลวงปู่สวง โอ้ มีเลขข้างบนด้วย 759นี่นะคะโอ้โหอย่าลืมนะคะ เลขตัวเก่าให้กลับนะคะ ก็งวดก่อนออก 85 ตรงๆงวดนี้ให้กลับก็จะเป็น 58 แต่ว่า 54 ที่เน้นให้คือมั่นใจมาก เพราะว่าเด็กนะคะ จับมือหลวงพ่อนะคะ แล้วก็ทำมือให้เห็นเลข 54 นะคะ แล้วบอก 5G นะคะ ก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สาธุ สาธุ